ตากตาสบายดีเพราะไม่เป็น้องมื่อทุกคนเมื่อกี้งานแข่งเฮออีเลยได้เมื่อกี้งานแข่งเฮยเมื่อนี้เป็นเจ้าภาพเลยนะงานแข่งเฮยอยู่บ้านคอยละบ้านวิ่งใจบางอ่างจักรตอนนี้กับคนกําลังมาล้มเดี่ยวตอนนี้กับกำลังเดินทางลงเชคนกับกำลังมาลายเลยทุกคนไปไปคำชูนเบาคำชูนไปไปเฮ็ดเพอร์นี่เฮ็ดตุละป้าปามยศารัะชาว อ้อ๋อมอนชื่นเลยนะทุกคนเอ<ฮ>้คนกำลังมาโฮม ลองรงร้านทุกคนนอ้าวทีมเฮาก็มาสนผมเลยตอนนี้กันโอ้ทีมยิงบ้านเฮาดวเร็วพร้อมแึเปล่าทีมยิงนะฮะกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่ยังอากูอย่าหนักเฮ้อบปล่าอาก็ สนับสนุนพประทันแล้วละเออตอนนี้ก็พากันว่อมนันี่อันนี้ก็บ้านจอมห้าทุกคนเลยน่ได้น่ได้คือยว่ อ้าวปีนี้เคยน้ำโชกก็มามาแต่พปเรีกว่ากุจานจานสบายคณะสบายขนาโรดโรยคิดลมรอย่างทเาถามวามันวร์ลังใจแล้วนะเอาเลยเอาเลยเอาเลยน้เลยเคยนำโชกคเนิ่อนนี้ีปบ่าเวลา ช่องนะช่อเคยน้ำโชคโอ้เคยน้ำโชคพลาดที่สามเลยเนอะคนหนีมานประกดเดี๋ยวคนหนึ่งเพิ่นได้เอาประกดตลอดพลาดที่ามเนี่ยโอ้โหมีทีมงานจำฮาดอันนี้ก็ๆมาแล้ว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 โอ้ตัวตึงตัวตึงนี่ตัวตึงบัณฑจำฮาด ช้อมเฮยอยู่บ่มีช้อมเลยมีชมปิดเน็ตอย่างเดียวโค่นป่ายเป็นเนาะอ๋อบ้านบึงกับบ้านเวงลงมาแล้ววอมตีเช่นะทุกคนบ้านเวงอยู่ฝั่งนี้บ้านบึงอยู่ฝั่งนั้นวอม อาวทีมยิงวอมมานี่มีเะน้มาแล้วยช่มครับนันทีมว้ามาแล้วทีมบันบึงนาได้ เตรียมตัวแล้วบมดเลยขึ้นบันบึงเนี่ยนนี้ก็ได้ไปเอารางวัลชมเชยกับมือไปไปทีมมันดุปาดีชุดใหม่เลยทีมเฮามีพิจารณาสนุน อ๋อตอนนี้ก็พาเดียวมาล่มดียวอยู่พนามไซนี่เข่งขันเพื่อเขาบั้นคุณป้าเนาะขอเสารภาพว่าเจ้ามีมีพ่อเธอนักเทพข้างหน้าเน่ะจะได้เปิดเป็นนการรอท่าสิพายขึ้นมายังสิพายที่มึงปะเนาะเออเลือดเล้อในทีมบาเลยนี่ครับทีมบาเลยนี่คือไม่เคยเห็นหน้านี่บันวิ่งย่ปั้นไส้าขึ้นไม่หรอมาถึงเมืองสะพอนมาแล้วนี่เนาะ เป็ไงเป็้าสิพายเฮามี14เพงเอบาดใจมี24เเนาะมีบงบา2เคยละยอมเอ่อวินไสเนาะเออโอ้อันนี้นายอนเนายอนดึงพะเนาะนับาาเนาะเออซ้ายกพร้อมด้วยลูกเด่นเวารคาจารย์ประอทุกทุกตนเนาะ ในากนนารแสดงความ

ท่าเฮินลำนั้นลงมาแล้วเต็มขึ้นเลยอันนี้ก็น่าไโหเนเลอร์ขึ้นไปเขาก็อันนี้ที่นึงมื่อนนี้เด็กขึ้นโหเด้อบีที่นึงกับที่ช่องหมอตุกตาบับผ้าคอไลเวลิเร์นเฟิร์นนี่สาแพ้สา,าแก้วอยากก๋วตี๋มากี่สาแก้วอันนี้ตะกครสาบไปเลยนี่ เจ้าอ <perce> ิมกาละยากาลยาอันนี้ดิเาวจันทร์อันนี้เาวพิโรธเา้าขั้นเาวนี้ดิฮะ้าวดาวเจ้านคีกศอันนี้นาเียนม้อเฟิร์โมอันนี้ดิเจนนี่มอยซี่ โอ้าหนไทยเหานานลาจะ่ได้ขี้กียเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไหนกบมาไหนนะโอ้เอาแลว vẫn bừng cầm này nhỏ năm vẫn bừng khóc con tôi con ơi à, oh, vẫn bừng hết lâu vẫn bừng hết lâu vẫn bừng hết bừng hết lâu vẫn bừng từng lâu đi tôi con ơi sao phải đi sao chê จ้ามาเชีทีมเลิศนี่นะท,ทีมเทพแสงคนกำแมนจะดีบีแม,ม,มนบันบันจำฮาทพี่จัก <laughs> โอ้ชาวไปเลยนี่จ้ะเชีบันเลยเชีบันเลยแมนบอโอ้กำลังใจบ้านเวงล้นเลยปีนี้โอน เอ้าววันนี้ก็ล่อทีมยิงนะลงมาท้าทีมยิงระว่างบ้านบึงกับบ้านวิง่งจึงแล้วจึงแล้วจึงแล้วลลต้อได้ดับต้อได้ดับ ಕಣ್ಣಲ್ಲೇ ಓ เอ้าวันนี้นายย้อนพบกับจอมฮาดเป็นไปแล้วโอ้เนี่ยได้วันบึงมีแห้งยอดแล้วหรอมีแห้งยอดแล้วอ,อ้าวจอมฮาดครับบ้านนายย้อนบ้านนายย้อนอยู่ฝั่งนั้นบ้านจอมฮัทอยู่ฝั่งทางนี้บัดเขาพิลึกเล่นอย่างงอนเลยอ้าวมาแล้วน้ำแตกจุกจ้องมาแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาไปไปไเอาเอาเอามาเ่เอาเอาเมายัง้น้นเ่ปเลยกแล้วบุ๊ปเอาเอาเอาจึงจกแล้วเออมาแล้ววันนี้าเลย โอ้ยลาบลาบลาบคือโหัเดียอือเต่งเดียวมาเยอะเต่งเดียวมาเยอะโหบโกินมันเว้งอันนี้เดียวโบกินมันเว้งอันนี้เต่งเดียวเยมันเว่งไปแล้วเต่งไปแล้วเฮ้ยช้าลงช้าลง ไล่กันแล้ววันนี้โอ้ทีมจมหาดขึ้นไปแล้วเต็มที่เต็มที่จมหาด จอมฮาดกับบันณณย้อนบันนี้ทีมยิงนะเอาออกมาแล้วนายย้อนกับจอมฮาดเพียรยิ่งกว่านี่มาเลยเซลองน้ำจำได้เนาะเพราะว่าลองน้ำฝั่งนี้นะมันสีแต่เปรีกว่านะครับว่ฝั่งทางคอยอยู่นี่นี่ โอ้โบกินโบกินโบกินชั่งนี้โบกินโบกินลงเงินกระลงโลดนายอนผมได้สองหน้าคุณอันนี้ก็ตัวป้านายอนนะกินทีมยิงเมื่อกี้นี่อันนี้ก็เป็นทีมชายละเดี๋ยวทีมคอยขึ้นไปมาดี้น่าจะปานกล้วยเจือกับปันบึงมาดีอันนี้ก็ขึ้นมาเลยนะปันคอยเจอกับปันบึงที่นี่ก็กินเดียวพิ่คาดมาเลยกินประมาณสองว่านี่ยเลยเพื่อนว่าปันคอยกิน วีีเื่อจฮาไปนีาไนี้ขึ้นมาตะเฮก็มาหาชื่อนกินก่อนบอนเป็นเพื่อนยังเอาอันนี้เหรออสเฮมีผู้ชายโอ้โหสาวเชโน่นั่นเด็กพี่เลินี่แกะมากระทินแกะกิรินมาเลยนะเลยแกะชะตำหุ้งคกเตเล่ตำหุ่งนะ โค้กห้าพันกีบโอ้จะกินกันได้โปล่ากันนะเลยยังมาซื้ออยู่นี่นะมาซื้อมาแพะโอ้จะมานอนย้อนผู้ชาวงามโอ้มันเวกินนี่แล้ครับ อีกแล้วม,า,วา,มเขา,ขวาเลยเาเลมาเลยาเมาเลัมาเลยนาเลยมาเลยมาเลมาเลยม่เลยนาเล้มาเลยมาเมาเลมาเมาแล้มาเลมยิลยมาเบ้าเมาเลยมาเัยานมาาเมาแล้ว ไปผู้เดียวอิลภูไปจม่าต้นเอาเอฟจีผู้คืนในท้ายดิไปแล้วบรรวิงเขาเช่นใจแล้วเอาแล้วไปนี่ฮะบอ๊อฟเฉวเอ็มขึ้นขึ้น น่าเชนเอาดิกๆเราบอขึ้นอยู่แต่ชอนไม่คุ้มเลยนี่แช่น้ำน้ำรูแล้วดึงขึ้นก็บอขึ้นให้แบบนี้เด็ดชั่าชาเฟ่ไม่ต้องน้ำลดแบบนี้ครูเชืิอชาชาเดียวี่มาไปกุญแจแหนแยกเดียวแล้วแบบนี้เจ้าค um. <laughs> oh, ันมาโตเดนางเอกอีแล้วทีมประชอนมาได้ทีมประชอนได้ เออเดี๋ยวใครชี้ขึ้นผู้นำอ้าววันนี้เคยนำโชคขึ้นแล้ววันนี้เขามายืมเมื่อบานจุมพลอยนะเคยนำโชคในกุฎจาน์ดเป็นมาแต่กุฎจารมดแล้วมาไกลเติมได้มาจากตโตเมืองผูถ้าแก่เฮ่อวันนี้มันชี้ยะแนวทางยะก็เลยมายืมเฮ่อทั้งนี้อ้าวเลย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 เจอกำนายนอดหนึ่ง

ลงปากขลาานอดมันวิ่งรถรถซอยอยู่นี่นะจะลาาเลยเชิอผู้ชาดิงผู้าวดิเอาคือว่าคับคอยานัดผู้ชาวมาจ้ะมาชินนี้เชส่ในย้อนนั่นน่เลยฮะมีแมนต้งเิงบอกเพิ่งเงเลืออันนั้นจะได้ใส่ต้นเิงจะดิ นี่เลยครับเล็กๆด้มอเอีมาแบบเงียบๆจังคนนี่ายจะสสามสมีมือนี่กัยันแม้นนั้นแหละมือนี่กับเจารอบด้ลจากทะเลตบจ้ารอบได้เอาจุงะกันแล้วจุงชะกันแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเคยนำโชคกับนายอน ไม่คายฮักเลยคายฮักคนหนึ่งน้ำเขากอีกแล้วเคยนำโชคน้ำเขาแล้วก็ไม่ไายฮักคนหนึ่งเคยนำโชคอ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว ก็มองตัวแดก็มองตัวแดมาจังไดีเนดีแน้วเล่นยเสร็จกบนีนาวมาจังได้ีมอีมอ้อดยปนมของปดีไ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 ปปดีไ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 ไปดีไปดีปีไปดีีีไไีัดีีไปีไปดีไปี เฮ็ดกไปบกินแนยอนเนาะบกินแนยอนบกินแนยอนบกินแนยอนนัประทันประทันประทัน ไอนยอนเข้าไปแล้วไอนยอนกินโอ้มาแล้วมาแล้วมึงพปเลาะมึงพะเลาะ จะเกิดขึ้นตัวเลยนายนย้อนกับบ้านบึงเมื่อกี้นี่บ้านบึงกินนะโอ้เอ้าตึงๆบ้านบึงมาดิโอ้บ้านบึงตึงนะบ้านบึงกินนาย้อนนุ๊กเอาลงมาแล้วลงมาแล้ว ใช่เลยใช่เลยบ้านเวงชาวนุ่มบ้านเวงครับบ้านนายอน,น <c oughs> เด็ดไปแล้วมาแล้วมาแล้วนายอนบ้านเวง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  <c oughs> เอาไปเอาไป ปกครองไม GO, geil, Boden> ่่ายปกครงไม่พ่้าเอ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 ามเอามาเอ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 านอาเอเาอเาอเอกเาาอเาอกินเอาบอกเอาอ

โอ้โอ oh. oh. oh, ้โอ้ทีมผู้หญเพ่นในทีมในบ้านเพ่นในบ้านแข่งกันเองมาได้ยั้ในบ้านได้แล้ว มันเร่งไปแล้ว 王林，你来，你来<啦>。你 คันเรียบร้อยทุกคนเลยบีที่ไทยให้เบิ้งงจำสตอนมอบมอบรางวัลนะเพราะมันฉลุ่นเดียวเนี่ยมันการลายทุกคนเลยก็เลยบีที่ไทยให้ทุกคนเ,นเบ,คนบิ้องจำก็ถือว่ากวาดลวดมดได้ทีหนึ่งทีสองทีมชายกันทีมยิงกับทีหนึ่งทีเอาหมดเลยเดียวบ้บานอื่นจรดีเอ้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ช่นนี้แล้วพอแม่พี่น้องก็ขออบใจที่ติดตามครับส้มคลิปนาพอๆกันไม่สบายดีมอนบอกเบิ้งชมเฮอนะมอนเฮ็ดปะนะ เค็เพออันนี้นะกินไข่โอ้อด,ได้ได้บิ้งอยู่บ่ชงเฮอมันนี้นะได้บิ้มมงวมวนมวนขนาดมดโอ้มวนขนาดชงเฮอนะอโอ้เอาปิดคลิปแน่มย